สวัสดีค่ะช่อง Channel Mint ten Coin นะคะ วันนี้มินจะพาเพื่อนๆมาเล่นน้องทามาก็อตกันนะคะ นี่เลยตัว original นะคะ อันนี้เลยนะคะ ตัวสีเหลืองตัวนี้เลย อันนี้มินไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าน้องเป็นไดโนเสาร์หรือว่า
เป็นก็อดซิลล่านะคะ
อันนี้น้องกำลังฟักไข่อยู่นะคะ ก็คือน้องกำลังนอนนะคะ เรามาดูสีเขียวกันนะคะ สีเขียวเป็นเคโลปี้นะคะ ก็คือกบเคโล เล่นได้เลยนะคะ ตัวเนี้ย พอคลิกให้น้องตื่นปุ๊บ น้องก็เล่นได้เลย อันนี้มินก็เลือกให้น้องทุกอันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าน้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เลือกแต่ละอันแต่ละอันเหมือนคล้ายๆน้องไปทำกิจกรรมไปว่ายน้ำไปเล่นฟุตบอลไปร้องเพลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อ่า มีซักเสื้อผ้าอันนี้ตากแห้ง อันนี้มินก็ไม่แน่ใจนะคะ พอเลือกแต่ละอันเพิ่มพลังชีวิต อ่า ก็เล่นแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มีว่ายน้ำด้วยนะคะ อันนี้ข้าวปั้น น้องก็กินข้าวนะคะ น้องเคโลนะคะ น้องเคโลปี้ กินข้าวปั้นอีกรอบนึงนะคะ ก็คือปลุกน้องปุ๊บ น้องตื่นเลยนะคะ เล่นได้เลย พลังหัวใจชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าน้องมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ <coughs> น้องมีพลังชีวิตอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ปล่อยน้องไว้ก่อน ส่วนนี้หน้าจอน้องนะคะ ก็ยังคงหลับอยู่ นั้นก็มาเล่นอันนี้ก่อน อ่ะ เลือกเป็นฝนตกบ้าง เอา เลือกเป็นอุณหภูมิ เราก็ไม่รู้ว่าคือต้องเลือกอันไหนนะ มินก็คลิกทุกอันเลย ไม่รู้ว่าน้องอยากได้อะไร น้องอยากกินอะไร เราก็ไม่รู้นะคะ แค่น้องร้องตึ๊ดๆขึ้นมา เราก็ต้องเข้ามาแบบว่าเลื่อนเอาตรงนั้นตรงนี้ให้น้องนะคะ ใครเล่นเป็นใครเล่นเก่งอธิบายให้มิ้นฟังได้นะคะ ว่าน้องต้องการอะไร คือมิ้นก็คลิกทุกอันเลยเวลาหลังจากที่น้องร้องตึ๊ดๆขึ้นมานะคะ ก็เข้าอาหารเข้ากิจกรรมอะไรต่างๆ คลิกทุกอัน เพราะไม่อยากให้น้องตายนะคะ อ่ะกินเข้าไปจ้ากินเข้าไป พลังหัวใจชีวิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เอ้า ทำไมลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มิ้นทำอะไรผิด หรือว่ามิ้นเข้าไม่ถูกว่าน้องต้องการอะไร อ่ะ ลองเข้าไปร้องเพลงแล้วก็มากินต่อนะ อ่ะ กินอาหารต่อตรงข้าวปั้น มุมข้าวปั้นก็กิน อ่ะ พาไปทำกิจกรรม อ่ะ สะบัดหางไปมา ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร อ้าว มีอะไรหล่นใส่หัวอีก เลือกผิด เอ้า มันหล่นใส่หัวอีกอ่ะ แล้วมันมีให้เลือกทำไมอ่ะ อ่ะ แล้วดูพลังหัวใจชีวิตนะคะ ศูนย์ โอเค ตายละ เตรียมตาย อ่ะนะ เอามาตากแดดหน่อย มาตากแดด เลือกอุณหภูมิ เลือกอันไหนดีก็ไม่รู้ เลือกมั่วๆไป อ่ะอ่ะ อุณหภูมิเอายาวๆเลยอ่ะ อ่ะ เลือกกิจกรรมต่อ เดินสะบัดหางไปมา เลือกอาหาร กิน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  อ่า กินไป พลังหัวใจชีวิต ก็ยังศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้ นั้นหยุดเล่นน้อง น้องเคโลก่อน มาเล่นน้องคนนี้บ้าง อันนี้น้องตื่นแล้วนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สิบ เอ็ม จี เมื่อกี้นะ อ่า หิวละ หิว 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 อ้าปากรอละ อ่า เดี๋ยวเราไป อ่า ดูก่อนว่าน้ำหนัก สิบ จริงๆ น้ำหนัก สิบ เอ็ม จี โอเค หาอะไรน้องกินก่อน อ่ะ เลือกเป็นเชอร์รี่ อ่ะ น้องทานแล้ว ทานแล้วนะคะ อ่ะ เลือกเป็นใบไม้บ้าง อ่ะ น้องก็ทาน โอเค กินซะจะได้โตไวๆ มา อ่ะ กินเชอร์รี่อีก ให้อีกรอบนึงก็กิน โอเค อ่ะ ให้ ให้เชอร์รี่อีกรอบนึง อ่ะ น้องต้องการอะไรเนี่ย อ่ะ เลือกแบบนี้บ้าง อันนี้เป็นใบไม้ น้องโอเค ยิ้ม มีพระอาทิตย์ขึ้น คืออะไรก็ไม่รู้นะ คลิกทุกอัน มิ้นก็คลิกทุกอัน อ่า อันนี้ก็โอเค ยิ้ม อ่า เลือกอันนี้บ้าง เป็นใบไม้ โอเค ยิ้ม ชอบ โอเค น้องชอบ เลือกอันหน้าก่อนยังไม่ได้เลือก โอเค น้องไม่ชอบ หน้าโมโหใส่เลย อ่ะ พอเลือกอันหนึ่งยิ้ม โอเค ก็ลองเลือกเลือกดูนะคะ แบบเล่นอะไม่รู้ว่าเล่นเป็นยังไง อ่ะ น้องก็เริ่มโตมาหน่อยมีหาง คือพอน้องร้องปุ๊บ มิ้นก็เข้ามาดูนะคะ พอเห็นว่าโตขึ้นก็เข้ามา เลือกคลิกๆทุกอันไม่รู้น้องต้องการอะไร อันนี้เหมือนเป็นเข้าห้องน้ำนะ เหมือนเป็นรูปโถส้วม อ่า อันนี้อ่ะ เลือกเป็นอันนี้ อันนี้เหมือนเลือกโหมดกลางวันกลางคืน อ่ะ เลือกโหมดนี้ก็เป็นกลางคืนไป อ่ะ ดูน้ำหนักตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง อ้าว สิบสี่ เอ็ม จี แล้วโตขึ้นนะคะ อ่า เริ่มรู้สึกประสบความสำเร็จ น้องโตขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้น โอเคค่ะ ตัวใหญ่ขึ้น อ่า นี่เป็นภาพพักหน้าจอนะคะ ปล่อยน้องไว้ก่อน กลับมาใหม่ กลับมาอีกรอบหนึ่ง อ่า สิบหก เอ็ม จี โอเค พอกลับมารอบนี้ก็ สิบหก เอ็ม จี โอเค หาอะไรน้องทาน อ่ะ น้องไม่กินนะคะ ใส่หัวดุกเด็ก อ่ะ กินอันนี้ไหม ไม่กิน แล้วร้องเมื่อกี้ต้องการอะไรเอ่ย อ้าว ทำไมอยู่ๆแก่ มาอีกรอบนึงแก่แล้ว โอ้ ไม่เอาไม่กิน ไม่ไม่เอาไม่กิน คือน้องหรือมิ้นให้อาหารน้องเยอะไปน้องโตจนแก่เลยอ่ะ แก่แล้วเป็นถือไม้เท้าเลยอ่ะ คืออันนี้มิ้นเข้ามาเล่นแต่ละรอบแต่ละรอบนี่คือมิ้นรอน้องร้องก่อนนะคะ ตึ๊ดๆก่อนนะคะ คือภายในที่มิ้นเล่นเนี่ยถึงสองชั่วโมงเลยค่ะ อ้าว ไปโดนอะไรน้องกลับมาเป็นเด็กเหมือนเดิม นี่คือมิ้นเล่นถึงสามชั่วโมงเลยนะคะ กว่า กว่าน้องจะร้องอีกรอบหนึ่ง อ้าว ตอนนี้น้ำหนักตั้งสิบหก เอ็ม จี โอเค ให้เชอรี่ก็กินนะคะ ไม่กิน คือแต่ละรอบแต่ละรอบที่มาเล่นคือปล่อยทิ้งไว้นะคะ จนกว่าน้องจะร้อง แล้วถึงมาให้ค่ะ ก็คือถ่ายไปก็เหนื่อยไปพอสมควร เพราะว่าใช้เวลาในการเล่นเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ากว่าน้องจะร้องกว่าอะไรแบบนี้ ทีหลังมิ้นก็เลยอ่ะไม่มีเวลาเล่นคืนนึงก็น้องก็ขิดแล้วนะคะ เช้ามาขึ้นไม้กางเขน <laughs> น้ำหนักอยู่ที่ สิบแปด เอ็ม จี ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ